ก็คลิปนี้ผมจะมาแยก กระถางนี้นะครับ เป็นบอนสีแยกออกจากกอเนาะ แยกแบ่งเป็นหัวเป็นหัวครับ น่าจะเจ้ากรุง เดนมาร์ก <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือเจ้ากรุงอะไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแบ่งใส่กระถางเล็กๆอะครับ แบบนี้เขาเบียดกันเกินไป ผมว่ามัน มันยืดหาแสง ใส่กระถางเล็กแล้วก็ไปวางรวมกัน มันก็น่าจะสวย แบบนี้ก็สวยดีนะครับ แต่ผมกลัว ช่วงนี้หน้าหนาว กลัวลมมัน มันพัดแล้วมันเสียทรง ก็เลยจะแยกเขาเนาะ ดูกอ นี่ อันดับแรกก็ต้องคว่ำกระถางก่อน ก็ เอาออกเลยนะครับ อุ้ยมี ตะขาบน้อย มีตะขาบ มีตะขาบ ตะขาบน้อย เจ้าออกมาเร็ว นี่ ชิบ ไปอยู่ในป่า ปล่อยเขาไปนะครับ ระวังใบเขาด้วย เห็นไหมมันไม่สวยอ่ะ ทรง ถ้าอยู่เป็นพุ่มก็สวยดีอยู่แล้ว แต่ ใบมันทรงมันไม่สวย ก้านอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะแยกเขา นี่ไง หนึ่งต้น สอง โอ้เขามีหัวทุกอันเลยนะครับ เขาจะได้โตเร็วๆ เพิ่มจำนวนเนาะ แต่ละหัวเขาก็มีเขี้ยวของเขา เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็เขี้ยว นี่เขี้ยว นี่ พร้อมที่จะแตกหน่อออกมา ดูฉี่ดูฉี่ มีแต่สวยๆทั้งนั้น ดูหัวนี้ แข็งแรง แข็งแรง อันนี้กำลังงอก มีเขี้ยวด้วย แยกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาลงกระถางเนาะ ขออนุญาตกองรวมกันก่อน ดินปลูก ผมก็จะใช้เหมือนเดิมเนาะ แต่จะผสมดินเดิมเข้าไปด้วย เอ้า มีหัว ขี้วัว ขี้วัว คลุกเคล้า คลุกเคล้าผสมตรงนี้แหละ ถ้าเจออย่างนี้ก็เก็บออก เขาชื่ออะไรนะ เขาชื่อ เออ อุ้ย ผมเจอตะขาบน้อย ปล่อยไปตามธรรมชาติ ควรใส่ถุงมือนะครับ มันสกปรก แต่ผมไม่ถนัด ใส่ถุงมือ แล้วมีอันนี้ด้วย กากมะพร้าวสับแช่น้ำ แช่ไว้สี่วันแล้วครับ ผมเปลี่ยนน้ำทุกวัน ชึบ ผสมลงไปเลย นี่ นี่ปลูกก็ประมาณนี้แหละ กระถางผมจะไซส์ อ่า ไซส์เล็กนะ กระถางจะเป็นไซส์เล็กสี่ สามสี่นิ้ว ผมจะลองก้นกระถางด้วย อะไรนะ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำนี่แหละ ของผมนี่แหละ ก็ใส่นี่ลงไป ก็ยัดๆเข้าไปหน่อย เห็นไหมเนี่ย ได้แล้วหนึ่ง ให้รดน้ำ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ วัสดุปลูกก็แค่นี้ ตัวนี้หัวใหญ่ด้วยนะนี่ ช่วยตักหน่อย ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะใช้เวลานานหน่อย เดี๋ยวผมขอทำก่อนเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเอามาให้ดูครับ เรียบร้อยครับ แยกกระถางเรียบร้อย เก้า หก เก้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกระถาง แต่ใส่ในถาดได้ไม่ ไม่ ไม่ครบเนาะ อยู่ข้างล่างก็มี นะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำแล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่ม วันนี้แดด วันนี้มีแดด เมื่อวานฝนตก จริงๆจะแนะนำให้ทำตอนเย็นนะครับ เพราะว่าเขาจะได้พักตัวด้วย ก็รดน้ำเขานะครับ ทุกกระถาง แล้วก็เติมน้ำหล่อที่ กระบะรองด้วย นะครับ ไม่ต้องเติมเยอะสัก สักแบบให้มันพอมีก็ได้ หรือแค่น้ำที่ล้นออกจากกระถางตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีน้ำหล่อข้างล่าง เอาไปวางในที่ร่ม ที่แดดส่องไม่ถึงนะครับ แล้วก็ค่อยเติมน้ำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมันหนักถ้าเติมไปก็จะเอาเขามาไว้ในนี้นะครับ ใต้ต้นชบา ก็จะ ร่มๆหน่อย ไม่โดนแดด วันนี้น่าจะแดดแรง นะครับ แต่เมื่อวานฝนตกแรงมาก เอาไว้ในนี้ก่อนสักวันสองวัน สามวันสี่วัน <laughs> แล้วค่อยย้ายไปที่อื่นเนาะ ที่เราจะวางเขา โอเคครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม